เดี๋ยวมาแล้วพี่น้อง <laughs> เอ้ย ส่งงานพี่น้องกัน <laughs> เบิ่งพี่น้องเมื่อวานนี่ เอ้ย อุ้ย มันบ่อนแขนตัวนี้แหม พี่น้อง พี่น้อง กรีดไว้วานพี่น้องนี่ นี่ โอ้ สิได้มาหยอดใหม่เด้นี่ บอกเขามาหยอดใหม่เด้นี่ สงสัยมันหยดบ่ทันเซาพี่น้อง ก่อนนั้น เพิ่นหยอดก่อนนะ ต้นใดล่ะว่าหั่น เนี่ย เมื่อวานนี่พี่น้อง มีดหนึ่งพี่น้อง พี่นะ มีดหนึ่ง <laughs> เอ้ย โอ้ นี่หยอดปอกๆ ไสล่ะต้นนั้น ต้นนั้นอยู่ไสวะ โอ้ นี่ พี่น้อง อีกต้นหนึ่ง อันกรีดเมื่อวานนี่เด้พี่น้องเอ้ย <laughs> เปิดมาเบิ่งแล้วก็ส่งงานพี่น้องกัน อันเพิ่นว่าสิได้หลายส่ำใดนะพี่น้อง มีดเดียวเนาะ ส่งงานกัน เนี่ยพี่น้อง ก็โอเคอยู่เด้เนาะ <laughs> เอ้ย ว่าสิมาเพิ่มพลังมันตอนนี้ รู้สึกว่าอันผ่านไป 2 เดือนนะ พลังมันสิถดถอยแล้วนี่พี่น้อง สิมาเพิ่มพลังอีกมื้อนี้ อันจุลินทรีย์นะ มันสิอันลดหน่อยถอยลงนะครับ สิได้เพิ่มขึ้นไปอีกนะ สิได้เพิ่มเนี่ยมื้อนี้ <laughs> เนี่ยพี่น้อง เพิ่มพลังมันก่อน เพิ่นถามมาว่าผสมจั่งใด สวนเกษตรเอิบนะครับ ใส่อัตราส่วนนี่ตัวนี้เลยพี่น้อง น้ำเป้หนึ่งนี่ละ 16 ลิตร ตามจริงเพิ่นให้ใส่ 500 อันครึ่งลิตรนะครับนี่ จุลินทรีย์ครึ่งลิตรกับน้ำมัน 20 ลิตรนะครับ แต่ว่าสวนเกษตรเอิบใส่ตัวนี้เลยพี่น้อง เป้นี่มันผสมได้ 16 ลิตรเนาะ มันบรรจุได้ 16 ลิตร ใส่ที่ 600 พี่น้อง ขวดน้ำ ขวดเล็กขวดน้อยเนาะ เลยครึ่งมาอยู่เด้พี่น้อง เลยครึ่งลิตรอยู่ อันนี้ 600 คันแม่นครึ่งลิตรมันก็อยู่ 500 นะครับ อันนี้ 600 ต่อถังหนึ่ง แต่ว่ามันหนัก เฮาก็อย่าผสมหลายพี่น้อง อันนี้หมายความว่าผสม อันนี้ 16 ลิตรนะครับนี่ 16 ลิตร 600 อันตามอัตราส่วนมันที่เพิ่นแนะนำเด้อ 500 กับน้ำ 20 ลิตรเด้อครับเด้อ 500 แต่ว่าสวนเกษตรเอิบใส่ส่ำนี้นะครับ ใส่หลายใส่น้อยก็บ่เป็นหยังครับ อันจุลินทรีย์นี่ มีแต่ผลดีพี่น้อง <laughs> มีแต่ผลดีนะครับ ตัวนี้มันจะแพงแน่เนาะ ก็เลยผสมสิอันนั้นแน่นะครับนี่ อยากให้มันเห็นผลเร็ว ตัวนี้มันตก 3 ลิตรละ 36 บาท หลายก็ดีนะครับ แต่ว่าอัน มันบ่มีข้อจำกัดนะครับ ว่าหลายบ่หลายนะครับนี่ แต่ว่าอยู่ที่อันที่เพิ่นกำหนดไว้ก็คือครึ่งลิตรกับน้ำ 20 ลิตรนะครับ แต่ว่าสวนเกษตรเอื้อบใส่ส่ำนี้พี่น้อง 600 นี่ละ ขวดเล็กน้ำดื่มนี่ กับถังอัน 16 ลิตรพี่น้อง ตามจริงใส่ 20 ลิตรก็ได้ แต่ว่าถังเกษตรเอื้อบมันมี 16 ลิตรนะครับ ใส่ไปเลยพี่น้อง ฉีดพ่น ให้ฉีดพ่นยามมื้อแลงหรือว่าฝนตกใหม่นะครับ มันจะดีนะครับ จุลินทรีย์ทำงานได้ดีนะครับ ตัวนี้คือสูตรแรกเลยเด้อพี่น้องนี่เด้อ บ่ได้แม่นสูตรเพิ่มน้ำยางเด้อ สูตรไอ้กำจัดเชื้อรานะครับเนี่ย เพราะว่ามันบ่ได้ฉีดมา 2 เดือนแล้วนะครับเนี่ย มากรีดเบิ่งก็นั่น ต้นนั้นมันเริ่มมันออกครึ่งหนึ่งนะพี่น้อง <laughs> เริ่มอันพลังมันเริ่มลดลง <laughs> ก็เลยสิมาเพิ่มพลังมันมื้อนี้ <laughs> หลังจากอันฉีดโดนดูดูปานใดครับ แล้วแต่อันนั้นเด้อครับเด้อ ฉีดดูแฮ่งดีนะครับ ฉีดดูแฮ่งดี เพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันเป็นมิตรกับสวนเฮาอยู่แล้วนะครับ ต้นไม้หรือว่าในป่าดงดิบนี่ก็มีแต่จุลินทรีย์นี่แหละครับ กับพวกแบคทีเรียนะครับ ที่อันเฮ็ดให้พวกต้นไม้เจริญงอกงามดีนะครับ ก็มีตัวนี้นะครับ สวนเฮาต้องมีหลายๆ นะครับเนาะ มันเป็นมิตรกับต้นไม้เฮาครับ ดีแฮงเด้ครับ นี่ <laughs> ได้แล้ว สำหรับสวนคนใดนะครับ ที่เพิ่นพ่นยาฆ่าหญ้าแฮ่งต้องเพิ่มตัวนี้เข้าไปนะครับ จุลินทรีย์ดีนะครับ เพราะว่าจะเฮ็ดให้สวนเฮานั้นอุดมสมบูรณ์นะครับ เขาเอิ้นว่านะครับ ดินมีชีวิตนะครับ มีจุลินทรีย์นะครับ แล้วก็เฮ็ดงาน มันเฮ็ดงานให้เฮานะครับ เฮาเพียงแต่มาเพิ่มมันซื่อๆ เนาะพี่น้อง เพิ่มมันก่อนพี่น้อง เพิ่มพลังก่อนนะ ฉีดจังซี่พี่น้อง ฉีดลงพี่น้องนี่ ประมาณ 2 เมตรนะครับนี่ ฉีดลงไปแนวนี้พี่น้อง ให้ทั่วต้นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เพิ่มเติมแนวนี้พี่น้อง จุลินทรีย์ตัวใดก็ใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อ จุลินทรีย์ตามการศึกษามานี่เพิ่นว่ามี โอ้ย 20,000 กว่าสายพันธุ์พุ้นพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเฮาบ่ต้องสนใจสายพันธุ์มันดอก ฮู้แต่ว่ามันเป็นไอ้ผลดีกับต้นยางเฮานะครับ นี่พี่น้อง ผู้ใดมีอันอิหยังก็แบคทีเรียสังเคราะห์แสง หรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพิ่นน่ะนะ เอามาพ่นได้พี่น้อง นี่ จุลินทรีย์ทุกโตนะครับ ทุกโตเลย ทุกตัว ย้ำว่าทุกตัวเลยพี่น้อง ยกเว้นอันจุลินทรีย์เกิดโรคเด้อ <laughs> แต่ว่าตัวเกิดโรคนั่นคือสิบ่มีคนเพาะขึ้นมานะครับ <laughs> มันมาเองพี่น้องตัวนั้น มันอยู่ที่อันไอ้ดินเฮานะครับ ถ้าดินเฮาบ่ดีนะครับ ตัวนั้นสิมาเลยพี่น้อง จั่งว่าให้พี่น้องอันปรับสภาพดินนำแน่นะครับ อันหว่านโดโลไมต์นะครับนะ โดโลไมต์นะ โดโลไมต์มันเฮ็ดให้อันสภาพดินเฮาดีนะครับ เอื้อต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ดีนะพี่น้อง จั่งว่าเน้นนำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้นะครับ อันโดโลไมต์นะครับ ถืกๆ หนึ่งพี่น้อง บ่ได้แพงเด้พี่น้องเอ้ย โลละเท่าใดล่ะ โลละ 2 บาท <laughs> เด้อ โดโลไมต์โลละ 2 บาทพี่น้อง ก็ติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ สวนเกษตรเอือบเนี่ยสิพาเฮ็ดนะครับ ต้นทุนต่ำๆ นี่นะพี่น้อง บ่ต้องซื้อดอกน้ำมันยาแพงๆ นะ ที่บริษัทเขามาขายนะครับ ใส่ตัวนี้ก็อยู่พี่น้อง จุลินทรีย์ต่างๆ เด้อ บ่ว่าจะเป็นของครูสะเอ็มละนะครับ ของผู้ใดก็ใส่ได้หมดพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นจุลินทรีย์ดีนะครับ นี่ ฉีดแบบนี้พี่น้อง คันฝนตกใหม่นะครับ คันฝนตกใหม่สิฉีดได้หลาย จำนวนต้นหลายขึ้นนะครับ ดีบ่พี่น้อง โอเค มีไงสอนบ่ เฮ้ย ไปขอตัวไปฉีดก่อนพี่น้อง